สวัสดีค่ะมาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ คลิปคลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่าเขาเขารู้ตัวหรือเปล่า ว่าคุณไม่ไหวกับเขาแล้ว คุณอยากจะถอยออกมาเต็มทนแล้วนะคะ เขารู้ตัวบ้างไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือตรงทั้งหมด หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ หากใครอยากดูดวงที่เป็นดวงของคุณจริงๆ เป็นดวงที่แบบเฉพาะเจาะจงกับคุณจริงๆ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ทักหาแม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขารู้ตัวไหมนะ The Tower ค่ะ Three of Pentacles Three of Cups Four of Pentacles Six of Cups ค่ะ ดูเหมือนว่าจะยังไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของคุณที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะแบบกระทันหันขึ้นมาเลยแบบว่า โอ๊ย มันถึงจุดที่มันไม่ไหวแล้วว่าไปต่อไม่ได้ เขาก็ยังคุยอะไรกับคุณอยู่นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็ยังลันลายังเฮฮาปาร์ตี้อยู่นะคะ แต่ถ้าเมื่อวันใดที่คุณแสดงให้เห็นแล้วว่า มันไม่ไหวแล้ว มัน คุณไม่ได้ action กับเขาแล้ว คุณไม่ได้สานต่อกับเขาแล้ว คุณ เหมือนคุณห่างๆ ค่อยๆถอยห่างออกไป ค่อยๆถอยห่างออกไป มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ส่งสัญญาณให้เขาได้รู้ว่า คุณเริ่มที่จะถอย มันจะมีอะไรแปลกๆ แต่ถามว่าตอนนี้เขารู้ไหม ยังไม่รู้นะ แต่ถ้าคุณส่งสัญญาณปุ๊บ เมื่อเขารู้ เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสค่ะ สรุปแล้วนะคะ คลิปคลิปนี้ topic นี้ที่แม่หมอทำ เขารู้ไหม เขาไม่รู้ค่ะ นะ แล้วถ้าคุณ action ที่จะไปจากเขาจริงๆ แล้วแบบที่จะจบจากเขาจริงๆเนี่ย ดูซิว่าจะมี action หรือ reaction อย่างไรนะคะ Queen of Cups ค่ะ The Hermit ค่ะ Justice ค่ะ Ten of Swords เอ้ย Ten of Wands โทษที sorry Nine of Wands ค่ะ เอาล่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูทีละใบ นั่นหมายความว่า เขา เริ่มเห็น เริ่มเห็นนะคะ เมื่อคุณแบบชัดเจนแล้วว่าคุณอยากจะไป แต่ถามว่าตอนนี้ เขารู้ไหม เขายังไม่รู้ตัวค่ะ ยังลันลาอยู่เลยนะ อ่า เมื่อคุณมีความรู้สึกที่แบบ เขาเห็นพลังงานในความกังวลของคุณ เห็นพลังงานในความที่แบบ ไม่ ไม่ action อะไรกับเขา ไม่ได้ทำงานหนักความสัม ไม่ได้ทำงานหนักในความสัมพันธ์กับเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เขาจะเริ่มถอยห่างออกมานะคะ แล้วไปอยู่ในมุมมืดของเขา ไปอยู่ในมุมของเขา แล้วเขาคิดค่ะ นะ ใช้เวลาทบทวนคิด แต่เขาก็ยังมองยังส่องคุณอยู่นะ เมื่อเขาคิดได้แล้วนะคะ เมื่อเขาคิดได้แล้ว เขาจะตัดสินใจนะคะ The Justice ขึ้นมานี่ก็คือการตัดสินใจและชั่งน้ำหนักดูว่าการที่ คุณตัดสินใจไปจากเขาเป็นเพราะอะไร เหตุอะไร เป็นเพราะอะไร ทำไม เป็นเพราะตัวเราหรืออะไรยังไงนะคะ เมื่อเขารู้แล้วอ่ะ เหมือนเขาจะแบบ เน้นหนักในเรื่องแบกรับในเรื่องความรู้สึกนะ เมื่อคุณตัดสินใจที่หันหลังให้เขาจริงๆนะคะ ซึ่ง ขณะเนี้ยเวลาเนี้ย คุณแค่มีพลังงานอยากจะหันหลังให้ มีพลังงานที่ไม่ไหวแล้ว จะไม่ไปต่อแล้ว แต่เขาก็ยังไม่รับรู้ แต่เมื่อวันใดวันหนึ่งที่คุณ action ที่คุณจะไปแล้วจริงๆ ไม่เอาแล้วจริงๆนะ เขาจะหลบอยู่ในมุมของเขาสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อถามตัวเอง เพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อตัดสินใจได้แล้วนะ เมื่อมีความรู้สึก อ่ะ โอเค เหมือนกับว่าตกผลึกได้แล้วนะคะ เขา จะพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ถึงมันจะเหนื่อย มันจะหนักนะ เขาก็ยอมแบกรับ และมีความสุขในการแบกรับในการกลับเข้ามาหาคุณ เพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่าที่ผ่านมา เขาไม่ได้แฟร์กับคุณเลย นะคะ ส่วนไพ่ใบเนี้ยนะคะ Knight of Wands ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ จริงจัง ค่อนข้างที่จะมี fire ค่อนข้างที่จะเอ่อมี passion นะคะ เมื่อเขารู้ตัวแล้ว เมื่อเขา คิดสระตะได้แล้ว มันมีอะไรที่มันแบบ อ่ะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคน มันเกิด ทางแยกขึ้นมานะคะ เขาจะกลับมา action กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้น topic ที่เราถามกันว่า ตอนนี้เขารู้ไหม เขายังไม่รู้ค่ะ คุณแค่คิด แต่คุณไม่พูด เพราะว่ามันคงจะเหนื่อย คุณคุณอาจจะเหนื่อยกับการที่คุณพูดมามากพอแล้วนะ แล้วอาจจะแบบ ท้อแล้วอะกับการที่ ที่จะต้องทนหรือต้องรอหรือต้อง ต้อง action อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่บอกก็คือถ้าคุณ action จริงๆ แล้วส่งสัญญาณให้เขาเห็นจริงๆ ว่าคุณไปจากเขาจริงๆ เขาจะ action และมี reaction ในการกลับเข้ามาค่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างกันสักระยะหนึ่งนะคะ ปล่อยเขาไปค่ะ ให้เวลาให้เขาได้ไปคิด เพราะยังไงเพชรก็คือเพชร ยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาเพชรนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอมองว่าพลังงานค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ พลังงานดีๆแบบนี้น้อมรับกลับไปค่ะ ถ้าหากคุณว่ามองมองว่ามันไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องน้อมรับกลับไปนะคะ เอาล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอนะคะห้าปุ่มด้านข้างกดให้แม่หมอทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆ ออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ